สรุป ฮันเตอร์ฮันเตอร์ตอนที่ 400 ชื่อตอนว่าอำพรางคำเตือนนะครับในตอนที่ 400 เนี่ยเป็นตอนจบ ของชุดนี้ที่ออกมาทีละ 10 ตอนนะก่อนที่จะหยุดยาวไปอีกยาวนานเนี่ยและในตอนนี้รายละเอียดและก็ตัวหนังสือค่อนข้างเยอะนะครับคลิปเต็มยาว 40 นาทีนะครับแต่ตัดทอนแล้วเหลือเท่าไหร่ไปดูกันครับเปิดตอนมาฟิงก์กับเฟตันก็กำลังตามหาลังของแก๊งเออิจากเครื่องส่งสัญญาณเฟตันบอกว่าอยู่ห่างประมาณ 100-200 เมตรแต่ทิศทางไม่เสถียรเลยก็แปลว่าถ้าไม่อยู่ข้างบนก็ข้างล่างสินะเท่านี้ก็รู้ว่ามันคงอยู่ที่ชั้น2ไม่ก็ชั้น4แล้วนะฟิงก็บอกว่าเราลองลงไปข้างล่างกันก่อนปะจะได้รู้ว่ามันใกล้หรือไกลแต่หากมันอยู่ที่ชั้น4เฟตันก็พูดขึ้นนะถ้าเราใช้เอ็นของฟิงก็น่าจะหาได้ง่ายกว่านี้นะฟิงก็บอกนะคิดหน่อยสิให้ใช้เอ็นท่ามกลางคนเยอะขนาดนี้นายบ้าไปแล้วหรือไงฉันเองก็ห่วยเรื่องเทคนิคนะกับการวางแผนเป็นพิเศษด้วยอย่าดูถูกความเสี่ยงของเอ็นสิฟะเอ็นของฉันน่ะแค่มีคนพูดมันก็หยุดแล้วถ้ามีคนขยับก็ไม่ได้นะฉันขยับไปด้วยใช้ไปด้วยก็ไม่ได้อีกอะสิ่งที่ฉันทำได้เต็มที่ก็คือหาของข้างในโกดังนั่นแหละหรือต่อให้ตอนนี้ฉันทำได้แต่การใส่คนที่ไม่รู้จักตัวจริงจำนวนมากลงไปในเอ็นเนี่ย มันเหมือนกับการเดินแก้ผ้าพร้อมชูป้ายว่ากรุณายิงผมทีครับนายสลัมเลยล่ะในส่วนนี้ก็เพิ่งเข้าใจรายละเอียดเอ็นของฟิงนะแล้วก็เพิ่งรู้นะครับว่าฟิงเป็นคนใช้เอ็นในการค้นหาของในโกดังน่าจะหมายถึงดาบล่มกับดาบของโนมุนากะนั่นแหละครับแต่เอ็นของฟิงเนี่ยค่อนข้างใช้งานยากนะครับแต่น่าจะต้องแลกมากับระยะค่อนข้างกว้างหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะต่อมาครับโนมุนากะก็กลับมารวมตัวด้วยนะโนมุนากะบอกว่าพวกนายเนี่ยนะยังเดินเอ้อระเหยในที่แบบนี้อยู่อีกเหรอเฟตันก็บอกนั่นมันคำพูดของทางนี้ต่างหาก ฟิงก็บอกว่านายเองก็เถอะทำไมถึงได้กลับมาเร็วขนาดนี้ล่ะโนมุนากะก็บอกไว้จะเล่าให้ฟังทีหลังเครื่องส่งสัญญาณมีการเคลื่อนไหวไหม ตอนนี้ก็ไปชั้นบนไม่ก็ชั้นล่างเพื่อหามันนี่แหละฟิงก็บอกว่าบอกไว้ก่อนนะหลังจากที่นายวาร์ปมันเพิ่งผ่านไปแค่10 นาทีกว่าๆเองโนมุนากะก็บอก ยังอยู่แค่นั้นเองเหรอจากการคาดการณ์ของพวกเราเนี่ยฐานทัพของพวกมันน่ะอยู่ชั้น2หมายความว่าถ้ายืนยันได้แล้วว่าอยู่ชั้น2จริงเราก็จะใช้เส้นทางประตูลับของแก๊งชะอะเพื่อขึ้นไปข้างบนจากนั้นทั้ง3ก็เดินมาที่จุดตรวจการของทหารนะโนมุนากะก็บอกถ้าฮิริกิมาที่นี่ฝากบอกด้วยนะว่าพวกเรากำลังจะไปที่รังของชะอะทหารบอกว่าเข้าใจแล้วครับเราได้ยินเรื่องของทางแก๊งชะอะกับชูอุแล้วเชิญผ่านได้เลยครับโนมุนากะคิดในใจนะรู้สึกไม่ว่าจะข้างล่างหรือข้างบนมันก็ไม่สมเหตุผลเลยฮะ เอาเถอะมันก็แน่นอนที่พวกมาเฟียอาจจะไม่ได้บอกพวกเราทุกเรื่องก็ได้ ไม่ค่อยเห็นด้วยเลยจริงๆฟิงก็พูดขึ้นนะ หลังจากได้ลองไปจริงๆแล้วเนี่ยนายพอเดาได้ไหมว่ามันน่าจะอยู่แถวไหนบนเรือลำนี้ โนบุก็บอกไม่เลย เพราะมันเป็นพื้นที่ที่หัวหน้าของพวกมันใช้เน้นสร้างขึ้นมาเราคาดเดาไม่ได้หรอกเฟตันบอกเอ๊ะรอเดี๋ยวนะดูนี่สิก็ยื่นเครื่องรับสัญญาณให้ดูนะมันเริ่มไกลออกไปแล้วนะเท่านี้ก็ยืนยันแล้วสินะว่าฐานของเออิเนี่ยมันอยู่ชั้น2โนบุก็บอกเข้าใจแล้วที่ฉันไม่เห็นด้วยก็เพราะเรื่องนั้นนี่เองถ้าเป็นแบบนั้นก็หมายความว่าหัวหน้าของแก๊งเออิอยู่ชั้นบน ทีนี้มันก็หมายความว่าพวกมันไม่ใช่ตัวต้นเหตุของสงครามนะสิฟิงก็พูดฆ่าคนของแก๊งอื่นแล้วหัวหน้าหมกตัวอยู่ในฐานทัพไม่โผล่หัวออกมาเนี่ยนะมันไม่น่าใช่นะ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่เราต้องมาเถียงกันด้วยเนี่ยแถมยังมีความเป็นไปได้ที่แก๊งเออิจะใช้วัฒนธรรมโบราณในทางชั่วร้ายอีกอะเฟตันก็บอกว่างั้นเราดิ่งไปที่รังของชะอะเลยนะ โนบุบอกว่าไม่ละอย่างน้อยๆก็พาแฟรงคินมาเถอะเพราะเรายังไม่รู้จำนวนพรรคพวกของแก๊งเออิที่สำคัญก็คือความสามารถของพวกมันก็สูงกว่าที่เราคิดไว้ด้วยนะถึงจะรู้สึกว่าเป็นแก๊งที่มีแต่พวกนักเลงมารวมตัวกันก็เถอะแต่ความสามารถของที่ปรึกษาพวกมันเนี่ยอาจจะทำให้เราตึงมือก็ได้ฟิงก็บอกว่าเฮ้ยอย่าลืมว่านี่คือการฆ่าเวลาระหว่างตามหาตัวฮิโซกะนะรู้แล้วนะโนบุก็พูดต่อนะการคุ้มกันเส้นทางเพื่อไปยังชั้นบนก็เป็นเรื่องสำคัญในการตามหาตัวฮิโซกะเหมือนกันการรวมตัวกับแฟรงคิดมันก็เป็นการเลี่ยงความเสี่ยงเผื่อเราเจอฮิโซกะแบบบังเอิญระหว่างการฆ่าเวลาอยู่ฟิงก็เถียงนะไอ้ที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยฉันว่านายดูสนใจพวกของแก๊งเออิจังเลยนะโนบุนากะก็บอกเอาเถอะก็ไม่ปฏิเสธหรอกเพราะมันมีคนที่น่าสนใจอยู่นะสิเฟตันก็พูดขึ้นนะโนบุนากะเนี่ยหลงศัตรูเกินไปแล้วนะจากนั้นก็มีการประกาศขึ้นนะครับทุกท่านเราขอแจ้งข่าวร้ายให้ทราบนี่คือการประกาศเรื่องด่วนขอให้ทุกท่านหยุดและฟังอย่างตั้งใจจากนั้นภาพตัดมาที่ห้อง 1006 ห้ององค์ชายไทสันครับเหล่าบริการนั้นมีการแปลงโฉมนะครับ บริการคนหนึ่งนะบอกว่าสิ่งที่ผมจำได้มีแค่วิธีใช้ปืนที่ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ก็เพราะว่าองค์ชายลำดับที่6ไทสันเก็บฉันมาคนต่อมาบอกว่าผมชื่ออิมันเซ่ดาราระดับโลก แต่ซันโกะแทบไม่รู้เรื่องของผมเลยแถมยังต้องบอกว่าไม่ใช่สเปคเลยด้วยซ้ำผมเพิ่งเคยเจอผู้หญิงแบบนี้เป็นครั้งแรกเลยนะบริการอีกหนึ่งคนก็ยังบอกว่าฉันคือองค์ชายแห่งดาวมูนี่จากเนบิวล่า SR ฉันมาที่นี่เพื่อตามหาเจ้าสาวนะบริการหลายๆคนนะครับที่เหมือนกับว่าสวมบทบาทคอสเพย์แสดงบทบาทอะไรบางอย่างบริการคนหนึ่งก็บอกว่าอย่างนี้นี่เองเหรอ พวกเขาทุกคนเล่นตาม setting สเปคที่องค์ชายกำหนดสินะองค์ชายรีบเดินเข้ามาเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวแอดแอดห้ามพูดว่า setting นะมันไม่ใช่ setting แต่เป็นการเกิดใหม่ต่างหากเลยย่ะระหว่างที่อยู่บนเรือลำนี้นายคือคนที่เกิดใหม่กลายมาเป็นจูเลโนอีกคนนะเข้าใจไหม ครับหลังจากนี้เป็นต้นไปนายคือคนที่ภายนอกดูขี้หลีแต่ข้างในคือเป็นบริการผู้บริสุทธิ์ในระหว่างที่ทั้งหมดเนี่ยกำลังพูดเล่นกันอยู่นะอิเซนบิก็คิดในใจจากที่เห็นคือจูเลโนไม่ต่างกับปกติเลยแต่ตอนอ่านหนังสือกลับดูเงียบจนเราเป็นห่วงแฮะความสามารถสันเนนขององค์ชายลำดับ 6 ต้องเชื่อมโยงกับหนังสือเล่มนั้นไม่ผิดแน่ ถ้าพลังนั่นเป็นสิ่งที่มีไว้เพื่อเผยแผ่ความรักแล้วก็มันก็อาจจะทำให้ราชาเลื่อมใสและประกาศยกเลิกศึกชิงบัลลังก์ครั้งนี้ก็ได้ ต่อมานะครับอิซึนาบิก็พูดกับองค์ชายว่า องค์ชายท่านได้แจกจ่ายหนังสือให้กับองค์ชายคนอื่นๆด้วยหรือเปล่าครับไทสันก็บอกฉันให้พวกองค์ชายระดับล่างๆกับมามีของพวกเขาไปนะแต่ก็ไม่น่าจะอ่านกันหรอกเอาเถอะแต่ฉันก็ไม่คิดว่าพวกเขาจะทิ้งมันหรอก ตามลำดับของศึกชิงบัลลังก์แล้วเนี่ยฉันเองก็อยู่ในสถานะที่ไม่แน่นอนอยู่ด้วยน่าเศร้ายิ่งนักนะแต่ฉันแทบไม่มีอิทธิพลอะไรเลยอิซุนาบิก็บอกแล้วได้ให้กับราชาไปไหมครับฉันฝากคัมภีร์ไว้กับหมาม้าแล้วนะฉันก็อยากจะเชื่อนะว่าหมาม้าจะให้จริงๆเนี่ยฉันว่าก่อนจะเจอป๊าป๊าต้องได้รับการอนุญาตจากหมาม้าก่อนแล้วนะมันเป็นเงื่อนไขในการเข้าร่วมศึกชิงบัลลังก์ครั้งนี้นะ แต่ฉันก็คิดที่จะปฏิเสธการเข้าร่วมตั้งแต่แรกอยู่แล้วล่ะ เนื่องจากฉันเป็นแบบนี้หมาม้าก็เลยไม่คาดหวังว่าฉันจะมีลูกหมาม้าเนี่ยดูเศร้าพอตัวเลยนะ หมาม้ามักบอกว่าทนไม่ไหวแล้วถูกราชินีคนอื่นมองด้วยสายตาแบ่งแยกอย่างน่าเศร้า หมาม้าก็เลยอยากให้ฉันไปเอาคืนในศึกชิงบัลลังก์น่าเสียดายที่ฉันต่อสู้ด้วยความรักอย่างเดียวอิซึนาบิก็บอกองค์ชายผมอยากให้ท่านโน้มน้าวท่านแม่ว่าให้ราชาอ่านหนังสือเล่มนั้นด้วยตัวเองในงานเลี้ยงอาหารเย็นครั้งต่อไป ได้โปรดเถอะนะครับมันเป็นกุญแจสำคัญที่จะเปลี่ยนโชคชะตาของเรือลำนี้ไทสันก็บอกก่อนนะพอได้ยินแบบนี้แล้วฉันละดีใจจริงๆเลยนะเข้าใจแล้วฉันจะรีบไปบอกหมาม้าให้ละกัน ตัดมาที่หน้าห้อง1010ห้องขององค์ชายคาโจนะครับ ตอนนี้มีทั้งบริการแล้วก็ทหารเนี่ยเฝ้าหน้าห้องนะห้ามคนเข้าออกราชินีนะครับแม่ขององค์ชายคาโจแล้วก็ฟูเกสึกำลังคุยโทรศัพท์อยู่นะครับก่อนอื่นนะเรื่องกฎระเบียบพวกนี้ช่วยรอจนกว่าจะจัดของส่วนตัวเสร็จก่อนได้ไหมยิ่งกว่านั้นเนี่ยฉันไม่ถึงราชินีและแม่ของฟูเกสึทำไมจะถึงขอเข้าพบเธอไม่ได้กันนะ คนเป็นแม่กำลังเป็นห่วงมากๆอยู่นะรีบๆทำให้ฉันได้เจอเธอสักทีเถอะแล้วก็ช่วยเอาเทปกั้นออกไปจนกว่าฉันจะได้เจอเธอด้วยฉันอยากจะขอคุยเป็นการส่วนตัวนะให้ตายสิแล้วก็วางสายไปนะครับราชินีคิดในใจนะใช่แล้วทำให้คนอื่นคิดว่าคาโจยังมีชีวิตอยู่เท่าที่ทำได้จะดีกว่า การที่คาโจพ่ายแพ้เร็วขนาดนี้รู้สึกเจ็บพอตัวเลยแฮะ ถึงเราจะเกลียดที่หล่อนชอบมองออกทุกอย่างและพูดเหมือนรู้ไปหมดก็เถอะแต่หล่อนก็สำคัญในการเป็นโล่ให้กับน้องสาวถ้าเป็นฟูเกสึแล้วก็เราควบคุมได้ดั่งใจอยู่แล้วนะแต่เธออ่อนแอเกินไปนะสิในการเผชิญหน้ากับศึกชิงบัลลังก์คนเดียว ปล่อยให้ฟูเกสึถูกคุมตัวอยู่ที่ฝ่ายตุลาการน่าจะปลอดภัยที่สุดต้องให้เธออยู่ที่นั่นนานที่สุดเท่าที่จะทำได้จากจุดนี้จะเห็นว่าราชินีนั้นรู้เรื่องที่องค์ชายคาโจตายไปแล้วด้วยนะครับแล้วก็น่าจะกำลังปกปิดการเสียชีวิตขององค์ชายคาโจนะเพื่อที่จะคุ้มครองหรือว่าป้องกันองค์ชายฟูเกสึ แต่ในตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับว่ามีใครบ้างที่รู้เรื่องการเสียชีวิตขององค์ชายคาโจเนาะต่อมาตัดมาในห้องสอบสวนของฝ่ายตุลาการนะสัตว์เนนขององค์ชายคาโจนะครับที่แปลงร่างเป็นองค์ชายคาโจเนี่ยก็กำลังพูดอยู่นะบอกว่าเอาเป็นว่าฉันคืนชีพขึ้นมาในฐานะวิญญาณที่ต้องปกป้ององค์ชายฟูเกสึต่อให้นี่คือความสามารถของสัตว์เนนของฉันเนี่ยแต่การที่ฟูจินมองเห็นก็แสดงว่าฉันเนี่ยหมดสิทธิ์ต่อสู้ในศึกชิงบัลลังก์แล้ว ถ้าฉันใช้ออร่าของฟูจินเป็นพลังงานเพื่อรักษารูปร่างมันก็จะทำให้เขาแบกรับภาระหนักเกินไปสาเหตุความอ่อนแอของเขาส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะฉันนี่แหละถ้าเขารู้ความจริงที่ว่าเนี่ยเธอคิดว่าภาระเรื่องเนนของเขาจะลดลงไหมล่ะภาพก็ตัดมาที่เซริสึตอนนี้ที่กำลังสั่นด้วยความหวาดกลัวนะและคิดในใจว่า นี่เราทำไมถึงทำเรื่องแบบนี้ลงไปนะสัตว์เนนขององค์ชายคาโจก็บอกต่อนะ เซริสึยืนขึ้นเดี๋ยวนี้ค่อยไปสำนึกผิดตอนอยู่คนเดียวซะมันเป็นสิ่งที่ฉันต้องการเองนะยังไงฉันก็ไม่เสียใจแน่นอนจะว่าไปเนี่ยมันก็ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นไม่ใช่หรือไงองค์ชาย11ฟูเกสึจะต้องขึ้นเป็นราชา ถ้าหนีไม่ได้ก็มีแต่ต้องสู้เท่านั้น ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยที่ทุกคนคิดว่าฉันตายไปแล้วหลังจากนี้แหละ ฉันจะออกมาเผยว่าคาโจที่น่าจะตายไปแล้วยังมีชีวิตอยู่และใช้ประโยชน์จากสถานการณ์หลังจากนี้อย่างเต็มที่ จากในภาพจะเห็นว่าภายในห้องนะครับจะมีสัตว์เนนขององค์ชายคาโจเซริสึและก็ไคซารุคนจากกระทรวงยุติธรรมนะครับ กำลังสนทนากันอยู่ต่อไปจะขอเรียกสัตว์เนนองค์ชายคาโจว่าองค์ชายคาโจไปเลยนะครับคาโจก็บอกต่อนะแต่ยังไงก็ห้ามบอกเรื่องที่ฉันตายไปแล้วให้ฟูจินรู้นะ ไคซารุก็บอก ถ้าทำแบบนั้นผมว่าไปบอกคุณน้องสาวล่วงหน้าว่าทุกคนเข้าใจผิดว่าคาโจตายไปแล้วจะดีกว่านะถ้าเป็นสถานการณ์ตอนนี้ที่คุณยังอยู่ที่นี่แล้วก็คุณน้องสาวน่าจะเข้าใจสิ่งที่คุณอธิบายแน่นอนถึงอย่างนั้นทั้งเรื่องผีและความสามารถเนนเนี่ยผมเองก็ตามไม่ทันหรอกนะแม้ว่ามันจะเป็นปรากฏการณ์ที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยแต่จากการรายงานของกองทัพท่าทีของเซริสึ มันก็ทำให้ผมเชื่อได้แหละคาโจพูดถูกแล้วนะถ้าเราปล่อยให้คุณอยู่ในสภาพที่จิตใจไม่มั่นคงเราคงเดือดร้อนหนักเลยล่ะเพราะเด็กสาวที่อายุน้อยกว่าคุณครึ่งนึงได้ตัดสินใจเพื่อรอคุณอยู่นะ ดังนั้นผมไม่อยากให้คุณทำให้พวกเราผิดหวังคาโจก็บอกอยากร่วมมือกับพวกเราจริงๆไหมเนี่ยรีบตัดสินใจตอนนี้เลยนะคุณป้าเซริสึเซริสึทำหน้าโมโหนะแล้วก็บอก เอาก็เอาวะ แค่ร่วมมือก็พอใช่ไหมไคซารุก็บอกถ้างั้นก่อนอื่นผมจะเริ่มจากปัญหาของเซริสึก่อนนะตอนนี้มีองค์ชายทั้งหมด5คนที่อยากพบคุณอยู่องค์ชาย3กับ4เชิญคุณไปที่ห้องเพราะต้องการฟังคุณเล่นดนตรีกับพูดคุยเป็นการส่วนตัวส่วนองค์ชายลำดับที่1 5และก็7เหมือนว่าจะมีการเปิดเผยอย่างชัดเจนว่าพวกเขาต้องการให้อภัยโทษและให้คุณทำการแสดงอีกครั้งคาโจก็บอกอภัยโทษนี่หมายถึงเรื่องอะไร เมโลดี้ส่งซิกกับไคซารุว่าให้เก็บเรื่องเคนนี่ไว้เป็นความลับไคซารุตอบรับนะครับตรงส่วนนี้น่าจะปกปิดเรื่องของเคนนี่ไม่ให้คาโจกับฟูเกสึรู้นั่นเองไคซารุพูดต่อพวกองค์ชายที่เริ่มเข้าใจเรื่องความสามารถเน้นมากขึ้นเนี่ยพวกเขารู้ว่าเซนริสึมีความเกี่ยวข้องกับคดีพยายามหลบหนี ถ้าเซนริสึมีความผิดร่วมในฐานะผู้สมรู้ร่วมคิด ก็จะมีโทษถึงขั้นประหารชีวิตเลยนะ พวกเขาก็เลยเสนอว่าถ้าไม่อยากโดนตัดสินคดีก็ทำการแสดงอีกครั้งซะยังไงล่ะคาโจพูดต่อ แสดงว่าพวกเขาอยากให้เธอช่วยเรื่องการลอบสังหารแบบทางอ้อมสินะก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอถือว่าเป็นวิธีการที่ดีในการลดจำนวนองค์ชายนะไคซารุบอกโผงผางสุดๆเลยนะพวกองค์ชายระดับสูงๆยังเหลือกันอยู่หลายคน เราเลยมีเรื่องที่ยังไม่รู้อีกมากแถมตอนนี้พวกเขาก็ระวังตัวเองกันด้วย ถ้าเราไม่รู้ว่าใครกำลังหมายหัวใครอยู่พวกเราก็อาจจะเป็นฝ่ายที่รัดคอตัวเองตายก็ได้เซริสึบอกว่าเดิมทีแล้วในความสามารถนั้นความสามารถของฉันมันมีไว้เพื่อการรักษาแต่การทำให้สติล่องลอยมันเป็นผลข้างเคียงนะถ้าพวกเขารู้ว่ามันเป็นความสามารถที่แค่ปิดหูก็ป้องกันได้แล้วเนี่ยคุณคิดว่าพวกเขาจะยอมแพ้กันไหมล่ะไคซารุก็บอกเรื่องนั้นถือว่าใช้เป็นสงครามข้อมูลบวกกับข้อต่อรองได้เลยนะผมคิดว่าเราให้พวกองค์ชายระดับสูงประมูลเวลาการแสดงที่แท้จริงดีกว่าเซริสึปวดหัวนะ ประมูลการแสดงกับการลอบสังหารสินะโอ้ยไม่ไคซารุบอกว่าถ้าอยากให้ความสำคัญกับองค์ชายฟูเกสึเป็นอันดับแรกก็คงต้องแบบนี้แหละแต่ว่าสิ่งที่ได้ผลที่สุดก็คือการเชิญองค์ชายทั้งหมดมาเข้าร่วมและพวกเราจะเป็นคนกำจัดองค์ชายลำดับสูงเองผมคิดว่าการใช้ยาพิษที่ออกฤทธิ์ช้าให้กับพวกองค์ชายที่กำลังลืมตัวอยู่ทางปากน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดถ้าคิดจะทำจริงๆแล้วก็ผมจะเตรียมทุกอย่างที่จำเป็นไว้ให้เองเซริสึบอกว่า เรื่องนั้นถ้าคุณพลาดเนี่ยมันเท่ากับว่าคุณตายเลยนะทำไมถึงต้องทำขนาดนี้ด้วยล่ะไคซารุก็บอกนะ เอ๋ นึกว่าผมอธิบายไปหมดแล้วซะอีก เซริสึคุงผมชอบคุณยังไงล่ะ หา ในช่วงเนี้ยผมนอนไม่เป็นเวลาสาเหตุมันเป็นเพราะคุณ พอรู้ตัวเนี่ยผมก็เอาแต่นึกถึงคุณกับการแสดงของคุณซ้ำไปซ้ำมา ช่วงเวลานั้นมันสนุกที่สุดแล้วจริงๆผมไม่เคยรู้สึกใจเต้นแรงแบบนี้มาก่อนผมไม่รู้จะทำยังไงกับตัวเองเลยในระหว่างที่ไคซารุพูดอยู่นะครับเซริสึก็ฟังเสียงหัวใจแล้วก็คิดในใจว่าจังหวะหัวใจนายตอนนี้เต้นเหมือนกับเข็มนาฬิกาอะตอมหรือยังไงเลยตาคนนี้พูดเรื่องอะไรของเขาเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่ไม่เข้าใจก็คือทั้งที่เขาสามารถจัดการพวกเราที่นี่ได้อย่างง่ายดายแท้ๆทำไมต้องมาพูดอะไรอ้อมค้อมแบบนี้ด้วยนะมันยืนยันได้เลยว่าเขาเป็นผู้ใช้เนนสายควบคุมที่แกล้งเป็นผู้ไร้ความสามารถเนน เขาควบคุมตัวเองให้เป็นผู้ไร้ความสามารถเน้นและกำลังใช้ประโยชน์จากพวกเราเพื่อเป้าหมายลับบางอย่าง การลอบสังหารองค์ชายระดับสูงพร้อมกันทีเดียวมันอาจจะเป็นเป้าหมายที่แท้จริงก็ได้ ถ้าเป็นแบบนั้นแสดงว่าคนที่บงการอยู่คือองค์ชายคนอื่นที่จะไม่มาเข้าร่วมงานเลี้ยงนี้สินะเซนริสึกำลังมองเป้าหมายที่แท้จริงของไคซารุอยู่นะครับต่อมาไคซารุก็เริ่มพูดถึงวิธีการนะครับ ผมจะไปรวบรวมอุปกรณ์มาให้ส่วนคุณก็ช่วยใช้ประโยชน์จากการเชิญครั้งนี้ ในการทำให้องค์ชายเข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารเย็นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้คาโจก็บอกว่า ฉันจะทำในส่วนของฉันแล้วกันนะเพราะยังไงเราต้องมีการช่วยเหลือจากฟูจินก่อนอื่นเนี่ยฉันจะอธิบายเรื่องที่ตัวเองตายแล้วให้เธอรู้เธอต้องเข้าใจเหตุผลแน่ว่าทำไมเราต้องจัดการองค์ชายระดับสูงทั้ง4คนให้ได้ไคซารุก็บอกโอเคถ้างั้นคาโจกลับไปที่ห้องสอบสวนที่1นะแต่ผมเดินผ่านกำแพงไม่ได้เพราะงั้นผมจะไปรับทางประตูปกติจากนั้นทั้งหมดก็แยกย้ายกันไปนะตามภาพเลยนะครับตอนนี้เซนริสึและก็องค์ชายคาโจเนี่ยถูกคุมตัวอยู่ที่ห้องสอบสวนฝ่ายตุลาการนะ ไคซารุเนี่ยที่เป็นเจ้าหน้าที่ของฝ่ายตุลาการที่เข้ามาสอบสวนเนี่ยก็ได้ร่วมมือกับเซนริสึและก็องค์ชายคาโจ องค์ชายคาโจกับฟูเกสึอยู่คนละห้องกันนะครับแต่เนื่องจากองค์ชายคาโจนั้นเป็นสัตว์เนนสามารถทะลุกำแพงได้ก็เลยเข้าไปรวมตัวกันในห้องของเซริสึก่อนหน้านี้นะครับประมาณนี้เนาะในระหว่างนี้ไคซารุก็เริ่มคิดในใจว่า พื้นที่คุ้มครองพยาน VIP บนเรือนี้เป็นที่ปลอดภัยที่สุดแล้วนะ ตราบใดที่อยู่ที่นี่ต่อให้เป็นองค์ชายหนึ่งก็เข้ามายุ่งไม่ได้จากนั้นไคซารุก็เรียกเจ้าหน้าที่หน้าห้องนะครับสไตเนอร์มาทางนี้หน่อยสิถ้าวันดีคืนดีทหารส่วนตัวขององค์ชายหนึ่งหรือกองทัพราชวงศ์มาที่พื้นที่นี้ให้กดเจ้านี่นะ ฉันขอร้องคนนอกได้แค่นายคนเดียวเท่านั้น ครับแต่ว่าไคซารุพูดต่อถึงฝ่ายตุลาการจะเป็นฝ่ายที่เป็นกลางที่สุดในเรือลำนี้แต่ถ้ามีการประกาศกฎอัยการศึกพิเศษขึ้นมามันจะกลายเป็นศูนย์กลางของผู้เผด็จการทันที พวกทหารก็จะเข้ามายึดอำนาจทั้ง3ชั่วคราวเพราะมีการเกิดเหตุที่เป็นภัยต่อประเทศสินะครับเคสที่ร้ายที่สุดก็คือการถ่ายโอนอำนาจไปยังกองทัพทันทีหลังจากที่ทหารกองทัพราชวงศ์มีการเข้ามาภายในสำนักงานตุลาการนี้ถ้ามันสำเร็จแล้วก็พวกที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏก็จะถูกพิพากษาประหารชีวิตในเวลาไม่ถึง10นาทีที่นี่ก็เลยเป็นประการสุดท้ายที่จะหยุดความบ้าคลั่งของกองทัพสินะครับ เรื่องศึกชิงบัลลังก์ผมเองก็ไม่รู้รายละเอียดเท่าไหร่แต่มันเร่งด่วนขนาดนั้นเลยเหรอครับพวกเราไม่มีใครคนไหนรู้เรื่องหรอกนะ เพราะไม่รู้นี่แหละเราเลยต้องเตรียมตัวยังไงนายก็คือพยานในจำนวนไม่กี่คนบนเรือลำนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนายก็น่าจะปลอดภัยนั่นแหละจากนั้นคาโจก็ได้เข้ามาหาองค์ชายฟูเกสึที่ห้องนะครับแต่ก็กลับไม่พบองค์ชายฟูเกสึองค์ชายคาโจพยายามหาจนทั่วนะจนไปเปิดผ้าห่มขึ้นก็เจอกับประตูลับที่อยู่บนที่นอน กะแล้วเชียวมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นจริงๆด้วยถ้าพวกเราไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็หากออกไปข้างนอกครั้งหนึ่งแล้วประตูทางเข้าก็จะหายไปเพราะมันเป็นทางออกทางเดียวตอนนี้เธออยู่ในประตูอย่างนั้นเหรอหรือว่าโดนใครบางคนเล่นงาน เลยจำเป็นต้องใช้ความสามารถเพื่อซ่อนตัวจากนั้นองค์ชายฟูเกสึก็เปิดประตูกลับมานะอะโล่งอกไปทีเป็นอะไรไหมเกิดอะไรขึ้นเหรอนี่ข้าจินฟังนะมีข่าวใหญ่เลยแหละฉันค้นพบครั้งใหญ่เลยเวทมนต์ของฉันนะปกติมันใช้ได้แค่วันละครั้งเท่านั้นแต่จู่ๆมันใช้ได้หลายครั้งเฉยเลยล่ะอีกอย่างนะประตูขากลับมันก็โผล่ออกมาแม้ว่าฉันจะไปคนเดียวอีกด้วย ถึงจะกลับมาได้แต่ที่เดิมก็เถอะ แต่หลังจากนี้ตอนที่ข้าจินพักฉันก็สามารถออกไปสำรวจคนเดียวได้อย่างอิสระแล้วคาโจก็บอกว่าฟูจินแต่สีหน้าเธอดูไม่ค่อยดีเลยนะฟูเกสึก็ยังพูดต่อด้วยความตื่นเต้นนะไม่เป็นไรเลยฉันสบายดีมากๆเลยล่ะทุกครั้งที่ฉันใช้เวทมนต์ฉันจะรู้สึก happy และเปี่ยมพลังสุดๆไปเลยตอนนี้ฉันได้ไปสำรวจในที่ต่างๆได้แล้วเรามาใช้เวทมนต์เพื่อเพิ่มระดับทักษะกลับออกไปจากที่นี่กันเถอะคาโจคิดในใจหมายความว่ายังไงมันเป็นความสามารถที่ยิ่งใช้มันจะยิ่งเติบโตจริงๆเหรอแล้วก็พูดออกมานะครับ แต่ว่าสีหน้าเธอดูแย่จริงๆนะฟูจินอย่าฝืนใช้เลยได้ไหมฟูเกสึจับมือของคาโจได้เลยนะครับแล้วก็บอกว่าฉันน่ะรู้ดีว่าที่ผ่านมาเธอเป็นคนคอยปกป้องฉันมาตลอด แต่คราวนี้มันคือตาฉันบ้างแล้วล่ะ ฉันจะทำทุกอย่างฉันจะทำมันมากๆเลยคาโจนะตกใจกับสีหน้าที่ฟูเกสึแสดงออกมานะครับ คาโจก็บอกว่าเข้าใจแล้วแต่ว่าก่อนอื่นเราพักผ่อนกันก่อนดีไหม เรามานอนด้วยกันเถอะนะเอาไว้ตื่นแล้วแล้วค่อยมาทำกันต่อเนาะในเวลาต่อมานะคาโจก็รีบมาปรึกษากับเซนริสึนะคาโจบอกว่า เธอนะหมดสติไปโดยสมบูรณ์แบบเลยล่ะไม่ใช่หลับนะแต่หมดสติไปเลยยังไงแบบนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องปกติแน่ๆแต่ว่าฉันยังหาสาเหตุไม่เจอเลยอะเซนริสึก็บอก อย่างนั้นเหรอ ฉันเองก็อยากไปดูกับตัวเองให้แน่ใจนะแต่ว่าฉันดันเป็นพยานคนสำคัญนะสิ เดิมทีฉันเข้าใกล้พวกเธอสองคนไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นฟูเกสึเนี่ยยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยเรื่องเวลาเข้าพบกับองค์ชายคนอื่นกับ เวลาสัมภาษณ์พวกเธอเดี๋ยวให้ใครสรุเป็นคนจัดการแล้วกันแล้วทำเป็นเหมือนพวกเราเดินผ่านกันเฉยๆที่โถงใหญ่ น่าจะได้จากนั้นในเวลาต่อมานะครับเซนริสึก็ได้เดินผ่านสวนทางกับองค์ชายฟูเกสึตามที่ต้องการนะเซนริสึรีบสังเกตอาการของฟูเกสึนะครับอาการที่เห็นเนี่ยจะเห็นว่าสีหน้าขององค์ชายฟูเกสึนั้นเปลี่ยนไปมากครับและเหมือนจะมีเหล่าแมลงหรือว่าดวงวิญญาณตัวเล็กๆนั้นเกาะติดเต็มไปหมดเลยฟูจินแสดงสีหน้าที่เหมือนดีใจอยู่ตลอดเวลานะครับฮัมเพลงด้วยแต่มันสวนทางกับสภาพภายนอกที่ดูอิดโรยเอามากๆเลยเซริสึคิดในใจว่าแบบนี้อันตรายแฮะออร่าของฟูเกสึกำลังอ่อนแอลงโดยเฉพาะเซสึ สภาพจิตใจเองก็ค่อนข้างไม่มั่นคง แถมยังทำให้พวกวิญญาณร้ายมารวมตัวอยู่ที่เธอด้วย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะในช่วงเวลาสั้นๆไม่กี่วัน ชีวิตของเธอบั่นทอนลงขนาดนี้เลยเหรอทำยังไงดีจำนวนวิญญาณร้ายที่ตามติดมันเยอะเกินไป ถ้าเป็นแบบนี้มีหวังชีวิตเธอตกอยู่ในอันตรายแน่ เราต้องรีบหาใครสักคนมาช่วยปัดเป่ามัน ต่อมาครับเซริสึก็ได้เข้าไปที่ห้องเยี่ยมนะโดยมีองค์ชาย3โจไลนะครับที่เข้ามาเยี่ยม เซริสึก็ยังเป็นห่วงอาการของฟูเกสึอยู่ครับได้แต่คิดว่าจะต้องหาทางทำอะไรสักอย่างเซริสึกำลังวิเคราะห์ว่าอาจจะเกี่ยวพันถึงบรรดาองค์ชายที่เข้ามาเยี่ยมเขาและอาจจะใช้เงื่อนไขในเรื่องขององค์ชายฟูเกสึเป็นข้อต่อรองก็ได้เซริสึคุยกับองค์ชายโจไลนะครับว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าองค์ชายจะมาด้วยตัวเองนะคะองค์ชายก็บอกว่ายังไงฉันก็ต้องอยากมาแสดงความนับถือด้วยตัวเองให้ได้นะการแสดงในงานเลี้ยงอาหารเย็นเป็นอะไรที่ดีงามอย่างแท้จริงสิ่งที่ฉันอยากจะขอมีอยู่2อย่าง อย่างแรกคือฉันอยากฟังการแสดงนั้นอีกครั้งอีกอย่างคือฉันอยากมอบหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าฉันนับถือเธอจริงๆจากนั้นองค์ชาย3ได้มอบกระเป๋าเข้ามา1ใบนะครับภายในกระเป๋านั้นมีเหรียญอยู่แน่นอนว่าเป็นเหรียญจากสัตว์เนนขององค์ชายโจไลนั่นแหละครับในเวลาต่อมาบริการขององค์ชาย4นะครับก็ได้เข้าพบบอกว่า ผมคือแวนไทหัวหน้าทหารส่วนตัวและตัวแทนขององค์ชายลำดับที่4ผมเข้าใจดีว่าการต่อรองนี้มันไม่ได้อะไรขึ้นมาแค่จะมายืนยันว่ามันจะเกิดขึ้นสักวันแน่นอนองค์ชาย4ต้องการเชิญคุณไปหาที่ห้องพักส่วนตัวคุณจะตอบรับคำเชิญนั่นไหมเซริสึก็บอกถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะแต่ฉันคงตัดสินใจเรื่องนี้คนเดียวไม่ได้เหตุผลนั้นเพราะว่าคุณถูกจ้างให้เป็นบริการขององค์ชายลำดับที่10ขโจใช่ไหมครับฉันไม่สามารถตอบในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับสัญญาได้ค่ะถ้างั้นผมขอเปลี่ยนคำถามแล้วกัน เรื่องการแสดงนั่นน่ะยังไงคุณก็ไม่ทำการแสดงอีกเป็นอันขาดใช่ไหมครับสำหรับฉันแล้วส่วนตัวนะคะถ้าฉันถูกร้องขอในภายใต้สถานการณ์ที่เหมาะสมยังไงฉันก็ยินดีที่จะทำการแสดงได้ทุกเมื่ออยู่แล้วค่ะถ้างั้นก็ดี องค์ชายสี่เองก็คงยินดีเช่นกันแต่ดิฉันคิดว่าการต่อรองที่นี่มันก็น่าจะมีความเป็นไปได้นะคะ คุณว่ายังไงนะครับเพราะเรื่องรายละเอียดเราจะบอกหลังจากที่คุณออกไปจากที่นี่แล้วในตอนนั้นเราค่อยดำเนินการต่อรองกันในระหว่างนี้เซริสึก็คิดในใจนะเสียงหัวใจของเขาสับสนและมีความสงสัยองค์ชายสี่ไม่ได้อยู่เบื้องหลังอย่างนั้นเหรอไม่ใช่องค์ชาย3และ4งั้นก็เหลืออีก3คนในส่วนนี้เซริสึกำลังวิเคราะห์เหล่าบรรดาองค์ชายเหล่านี้ที่จะเกี่ยวพันไปถึงข้อต่อรองของความปลอดภัยขององค์ชายฟูเกสึนั่นเองต่อมาครับภาพตัดมาตอนนี้นะเซริสึก็กำลังนั่งคุยกับไคซารุอยู่นะครับไคซารุบอกว่า งานเลี้ยงอาหารเย็นครั้งหน้าถึงคุณจะได้ทำการแสดงยังไงคุณก็ไม่อยากให้ดำเนินการแผนของพวกเราสินะเปล่าค่ะแต่ฉันว่าถ้าเรายังไม่รู้ว่า สาเหตุความผิดปกติขององค์ชาย11ฟูเกสึ เป็นฝีมือของใครเนี่ยฉันว่าเราไม่ควรเคลื่อนไหวอย่างประมาทนะคะถ้าเราไม่รีบหาตัวจริงของสิ่งที่องค์ชายกินเข้าไปมีหวังเธอเป็นอันตรายแน่รีบดำเนินการเรื่องประกันตัวของฉันได้ไหมคะไคซารุก็บอกเรื่องนั้นคงไม่ได้นะในฐานะที่ผมเป็นฝ่ายตุลาการถ้าลดระดับการคุมตัวของคุณลงเนี่ยมันจะเป็นการปฏิเสธคำร้องของพวกองค์ชายแถมตอนนี้ทหารส่วนตัวขององค์ชายหนึ่งก็กำลังรอคอยคุณอยู่ข้างหน้าห้องด้วย งั้นคุณช่วยไปบอกเรื่องราวทุกอย่างให้คุราปิก้าที่อยู่ในห้อง 1014 ทีสิเพราะเขาเป็นคนเดียวที่ฉันพึ่งได้ในตอนนี้ไคซารุก็บอกทุกอย่างเลยอย่างนั้นเหรอใช่ค่ะเราจะเสียเวลาไปแม้แต่นิดเดียวไม่ได้ขอร้องล่ะรีบไปด่วนเลยจากนั้นเซริสึก็คิดอยู่ในใจนะ ไม่มีเสียงหัวใจของใครสักคนเลยที่ตอบสนองกับ keyword ต่อรองถ้าอย่างนั้นคนที่อยู่เบื้องหลังก็อาจจะเป็นคนอื่นไม่ก็กำลังระวังตัวเพื่อรอโอกาสแต่ยังไงเราก็ต้องตัดองค์ชายทุกคนกับพวกคนรอบตัวออกจาก list คนน่าสงสัยไม่ได้อยู่ดีทำยังไงดีล่ะและแล้วต่อมานะครับภาพตัดมาที่ห้องของคุราปิก้าในตอนนี้คุราปิก้ากำลังให้บริการทดสอบเนนกับน้ำแต่บริการคนนี้บอกว่าไม่จำเป็นต้องทำพิธีดูน้ำเนื่องจากฉันเป็นผู้ใช้เนนได้อยู่แล้วล่ะนะหลังจากที่ฟังเรื่องทั้งหมดแล้วเนี่ยคุณตกลงจะทำสัญญากับฉันได้ไหมคุราปิก้าก็บอกว่าตกลง ผมจะเป็น partner ให้กับองค์ชายห้าซือเปปป้าเองและแล้วก็จบตอนครับโอ้ยจบสักทีเพียงแค่หนึ่งตอนเท่านั้นแต่อาจารย์กระจายบทไปหลากหลายตัวละครแบบว่าเยอะมากๆหลากหลายเรื่องราวเกิดขึ้นในตอนนี้อัดแน่นเต็มไปหมดเลยครับบอกเลยว่าตอนนี้ผมต้องใช้เวลาอัดเสียงอยู่2วันเลยนะครับเพราะรายละเอียดค่อนข้างเยอะและตัวหนังสือเยอะมากไม่รู้ว่าอาจารย์จงใจยัดเข้ามาในช่วงบทส่งท้ายของ part นี้ที่จะมี10ตอนเป็นล็อตๆไปที่เราจะได้อ่านนะเนาะเพราะว่าหลังจากจบตอนนี้ไปเนี่ยเราจะรู้กันดีว่าอาจารย์จะหยุดเขียนอีกหลายเดือนเลยนะครับแล้วเนี่ยเรื่องก็จะกลับมาอีกชุดหนึ่งหรือว่าล็อตหนึ่งอีก10ตอนนะครับจนถึงตอน410ล่าสุดที่มีอยู่ในตอนนี้นั่นเองเอาละครับในตอนนี้ก็รายละเอียดตามนี้นะใครไม่เข้าใจตกหล่นตรงไหนก็ย้อนฟังอีกรอบแล้วกันนะครับส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะแล้วก็แจ้งอีกรอบนึงแล้วกันว่าสรุป ฮันเตอร์แบบละเอียดนะครับจะเหลืออีกเพียงแค่10ตอนเท่านั้นนะครับจะไล่ทันถึงตอนล่าสุดที่มีอยู่ในตอนนี้แล้วเพื่อนๆที่เข้ามาฟังใหม่หรือเพิ่งจะเปิดเจอคลิปซีรีส์สรุปฮันเตอร์แบบละเอียดนะครับยังไงก็ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเอาละครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ